ลิ้นชักก็ได้เปิดปิดเองจนเกิดเสียงดัง แถมเปียโนก็ได้ส่งเสียงออกมาเหมือนกับว่ามีคนกำลังเล่นมันอีกด้วย
God. Holy shit, dude. What in the world is...
เห็นดังนั้นพวกเขาจึงไม่รอช้าที่จะรีบวิ่งหนีออกมาจากบ้านหลังนั้น
Yeah. So, oh my gosh.
แล้วก็มาปรึกษากันที่หน้าบ้าน โดยที่เปียโนตัวนั้นก็ยังคงเล่นเองอยู่
That piano is still playing.
Still playing. It's still playing.
หลังจากตั้งสติได้ พวกเขาก็กลับเข้าไป แล้วจะลองสื่อสารกับบางสิ่งดู แต่ก็ดูเหมือนว่าสิ่งนั้นจะไม่ชอบใจพวกเขา เลยทำการโยนสิ่งของบางอย่างออกมา จนกระทั่งเกิดเสียงดังกังวานไปทั่ว
Straight up.
ตามมาด้วยเสียงของอะไรบางอย่าง ดังอยู่รอบๆตัวบ้าน จนพวกเขาตกใจรีบวิ่งหนีกลับไปที่รถ